ไฮไลท์สรุปผลการแข่งขันศึก RWS วันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมมาเลยครับ จัดแข่งขันที่เวทีมวยราชดำเนินครับ รายงานผลกับผมบีมรีพอร์ตเหมือนเดิมครับทางช่องดูมวยครับ ผลการแข่งขันแต่ละคู่จะเป็นอย่างไรบ้างครับ เดี๋ยวไปเริ่มกันที่ผลมวยคู่แรกนะครับแฟนมวยครับ ประเดิมที่ คู่มวยหญิงก่อนเลยครับ เรียกน้ำย่อยครับไซดาเนียลูกทรายกองดินครับนักชกจากกรุงเทพครับ เจอกับพิกุลทองทรัพย์ปรีดาจากกรุงเทพเช่นเดียวกันครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ครับ สาวสวยตัวเล็กๆแต่แหมวันนี้นี่ดูพิกุลทองดูเตะแล้วขาหนักๆยังไงไม่รู้ครับเตะซ้ายก็ยังไม่ถึงครับเฮ้โดนมาซ้ายเอียงไปครับโดนแข้งขวาอีกทีครับวันนี้นี่ไซดาเนียดูแข็งแกร่งกว่าแล้วก็ดูพลิ้วกว่าครับ วันนี้นี่พยายามเต็มที่แต่โดนครับทางด้านพิกุลทองครับ ขณะที่พี่เลี้ยงพยายามบอกใกล้ๆใกล้ๆครับเนี่ยพอเขาพอมาใกล้ๆก็ถึงหมัดเขาหงายปังงางแบบนี้ครับดูครับสับอีกทีโอ้โหโดนหลายขนาดหลายชุดเลยครับทางด้านของพิกุลทองโดนศอกกลับด้วยครับ วันนี้นี่ไซดาเนียมาครบสูตรครบปลายจริงๆครับหมัดเท้าเข่าสองมีศอกกลับอีกครับ จับในตีแม่ถนัดกรรมการจ้องแล้วก็แกะแยกออกมาครับ แม่นี่ฮะพยายามจะ เดินครับแต่เดินแล้วเดินมาโดนกำปั้นครับดูครับน้องพิกุลทองครับโดนศอกกลับอีกแล้วครับ <laughs> อันนี้นี่ความเป็นมวยจังหวะฝีมือครับไซดาเนียกินเรียบครับราบคาบครับดูครับโดนหมัดเหมือนกันครับเกือบไปครับ ก็จบไปแล้วครับครบยกนี้ก็ คะแนนเอกฉันท์เลยครับสามเสียงครับสามสิบ ยี่สิบเจ็ดครับ เป็นทางด้านของไซดาเนียลูกทรายกองดินครับ เอาชนะพิกุลทองทรัพย์ปรีดาไปครับ ไปต่อครับรายการทัวร์นาเมนต์ครับคู่ที่สองของรายการในคลิปนี้ครับธนัญชัย ศิษย์สองพี่น้องครับนักชกจากเมืองใจเกินร้อยร้อยเอ็ดครับ เจอกับพาเวล ฮาริซาโนวิชนะครับนักชกจากเบลารุสครับพิกัดหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ปอนด์ครับไฟแรกพลาดท่าให้กับแดเนียลมาแล้วครับทางด้านของธนัญชัยครับไฟนี้ต้องเก็บแต้มให้ได้ครับเพื่อที่จะยังอยู่ในเส้นทางลุ้นสามล้านบาทครับ ยกแรกก็อาศัยความใหญ่แล้วก็หมัดซ้ายขวาแล้วมีศอกกลับเกือบไปครับมาครับ เจ้ายาวขยับไปยัดเข่าซ้ายครับวันนี้นี่มีเข่ากระทุงครับเข่าหน้าแล้วก็ศอกซ้ายมา ดูว่าพาเวลนี่ไฟแรกแกก็เก็บมาห้าแต้มครับ ชนะคู่ชกอย่างเรซ่ามาในยกที่สองครับแต่วันนี้เนี่ยจะโดนทางด้านของธนัญชัยครับเช็คบินหรือเปล่าจับตาดูครับโจนเข่าครับโอ้โห เข่าอีกที่มาทนได้ทนไปครับหมัดขวามา สับศอกซ้ายไปโอ้โหครับวันนี้มาดุเหลือเกินครับทางด้านของธนัญชัยครับยัดเข่าซ้ายมา หมัดมาโอ้โหมีทั้งหมัดทั้งศอกแล้วก็เข่านี่อาวุธศอกซ้ายมาแล้วก็ศอกขวาอีกทีโอ้โห ตั้งรับลำบากเหมือนกันครับทางด้านของพาเวลครับ เริ่มช้าเหมือนกันครับโดนอาวุธบ่อยๆฮะยัดเข่าซ้ายครับมาทนได้ทนไปครับธนัญชัยจดจ่อลงมาซ้ายหมัดขวาโดนหล่นเลยครับแม่ กะจะศอกกลับครับถือกำปั้นเขาครับกองอองเยอะเลยครับ พยายามจะลุกจากประการเช็คแล้วไม่น่าจะไหวครับแม่ จบที่ยกสองครับนี่ครับ มาแล้วฮะ ดูภาพช้าครับนี่ครับจะศอกกลับแต่ไปโดนหมัดขวาหมัดนี้ลงเลยครับแม่กระทุ้งเข่าอยู่หลายที บัดสิลงถือกำปั้นครับกองออยครับนี่ครับหมัด ซ้ายแล้วก็ตามด้วย หมัดขวาวีตึงโอ้หันมาเต็มเขียงดังพอดีเลยครับจบยกที่สองครับ ดูฮะ หมัดซ้ายถักถางแล้วก็หมัดขวานี่เต็มเต็มครับ อาจะศอกกลับครับโดนซะอย่างนั้นเลยครับก็เป็นธนัญชัยศิษย์สองพี่น้องครับ นักชกจากจังหวัดร้อยเอ็ดครับชนะน็อกไปได้ยกที่สองแล้วก็เก็บห้าแต้มครับ กลับเข้าสู่เส้นทางลุ้นสามล้านบาทต่อในรายการทัวร์นาเมนต์ครับ ไปครับลุยกันต่อกันที่คู่สามของรายการครับ แดเนียล โรดริเกซครับลูกครึ่งสวิตเซอร์แลนด์โดมินิกันครับตัวเต็งอันดับหนึ่งของทัวร์นาเมนต์ครับของมวยรอบรุ่นนี้แหละฮะเจอกับ ราศีสิงห์อโยธยาไฟยิมจากสกลนครครับหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ปอนด์ครับ หลายคนคาดการณ์ว่าไม่น่าจะครบยกครับดูว่าจบแบบไหนครับหมัดซ้ายโดนแล้วก็เซถลาแต่แต่แต่ไปครับโอ้โหอาการไม่ดีเลยครับราศีสิงห์วันนี้จะจอดหรือเปล่าครับดูครับมีแลกเหมือนกันครับมาวางแข้งซ้ายโดนแต่ละทีนี่เอียงเลยครับโอ้โหโดนอาวุธแต่ละทีนี่ออกอาการชัดเจนครับราศีสิงห์ครับ ดูว่าวันนี้จะ แสดงพิษสงได้หรือเปล่าครับมาในฐานะตัวสำรองครับ โดนหมัดซ้ายอีกแล้วครับ ขยับขยับมาวางแข้งขวามามาแลกกันครับมีครับมีเถียงเหมือนกันครับราศีสิงห์ก็มาดิครับ แดเนียลขยับขยับจดจดจองจองหมัดซ้ายยิงไปขยับไปโอ้โห บัดสีลงมึงดูพี่น้อง ขาขวาดีดดองง่ายปางงางมึงดู โอ้จบยกที่สองครับนี่ฮะ แหม ถ้าไม่หมอนกับเสือนี่ก็ราตรีสวัสดิ์ได้เลยครับจังหวะนี้ครับ โอ้โหจบยกที่สองอีกแล้วครับ นี่ฮะ แดเนียลก็ยังคงเป็นแดเนียลอยู่วันจันทร์ค่ำครับ พิษส่งรอบกายครับทั้งหมัดทั้งเข่าทั้งศอกนี่ครับเป็นนักชกต่างชาติที่ออกอาวุธ ได้คมจริงๆครับ ดูครับ นอน หงายปางงางเลยครับ นี่หมัดขวาตึงครับ เรียกว่า หมัดเดียวรู้เรื่องครับนี่ครับขาขวานี่ ดีดดงหงายปางงางเลยพี่น้องเลยก็ สองไฟครับ เก็บ ไปแปดแต้มครับไฟแรกชนะคะแนนไฟสองชนะน็อกยกที่สองก็ บวกเพิ่มห้าแต้มครับน่าจะทะลุเข้าสู่รอบต่อไปแบบ สบายๆแล้วครับถนัดทางด้านของแดเนียล โรดริเกซครับ ลูกครึ่งสวิตเซอร์แลนด์โดมินิกันครับ ก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายเจ้าซูเปอร์บอลซูเปอร์บอลเทนนิสแคมป์นั่นแหละครับวันนี้ก็มาให้กำลังใจที่มุมด้วยครับสำหรับเจ้าซูเปอร์บอลครับรอดูต่อไปว่าจะไปถึงรอบชิงหรือเปล่าครับมาต่อกันที่คู่ที่สี่ของรายการครับ กาเบรียล เปเรล่าครับนักชกจากบราซิลครับกางเกงสีดำครับเจอกับลุสลาน นากีเอฟครับนักชกจากอาเซอร์ไบจานครับไฟแรกนี่แพ้น็อกวิทเทวดามายกแรกครับทางด้านของลุสลานครับมาดูว่าวันนี้เนี่ยจะเก็บแต้มได้หรือเปล่าครับ พิกัดหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ปอนด์ครับแม่ ตัวหุ่นร่างมันขวาลงเลยก็โหลุกขึ้นมาเกือบเป็นต่ำกรรมการเบิ่งดูพี่น้อง เจ้าตัวนี่ยังงงๆอยู่กับบอกผมไม่เป็นไรอาจารย์ครับไม่เป็นไรใช่ไหมครับ ลุสลานแกน่าจะจัดให้อีกอยู่ครับจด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 แล้วก็ศอกกลับยังครับจังหวะไม่ให้ครับจดจดแล้วหมัดขวาแล้วก็หมัดซ้ายง่ายปางงางครับ <laughs> นับที่สองยกที่สองครับ ยังครับ ยังหายใจไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่แต่กรรมการนับถึงแปดก็สับมือชกต่อครับน่ายังสู้ได้ครับแต่ดูอาการแล้วนี่ยังยังไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่เสียหลักล้มไปครับ ดูว่าลุสลานจะปิดเกมเลยหรือไม่ครับหมัดขวาแล้วก็ไปเลยครับกรรมการยุติเลยครับดูครับหุ่นนี้คล้ายๆกับทางด้านของ ชิงกิสอาราซอฟครับแล้วก็คนอาเซอร์ไบจานเหมือนกันแล้วก็หนวดเยอะเหมือนกันด้วยครับดูครับ ก็ปิดเกมยกสองครับไฟนี้ก็เก็บไปห้าแต้มครับขึ้นมารั้งเป็นอันดับสองของกลุ่มครับ โอกาสเข้ารอบก็เป็นไปได้อยู่เหมือนกันครับดูครับจังหวะภาพช้าครับ เอ่อโดนไปสองนับเหลือหนึ่งน็อกครับนี่ครับประการยุติเลยครับ จบไปครับก็ถือว่าน่าติดตามมากครับ สำหรับนักชกจากอาเซอร์ไบจานรายนี้ฮะ กำปั้นหนักเอาเรื่องกับไฟแรกไปพลาดท่าโดนของฤทธิ์เทวดาก่อนครับ นอนไปยกแรกครับไฟนี้กดคู่ชกร่วงยกสองครับ นี่ฮะมันทรงคล้ายๆชิงกิสเลยครับเป็นทางด้านของ ลุสลานครับเอาชนะน็อกไปแต่เป็นที่น่าสงสัยครับแฟนๆครับก็เดี๋ยวดูตอนที่ขึ้นมา ถ่ายรูปเนี่ยฮะก็เห็นเสื้อแป๊บๆไปครับ ทู พี เอ็น ครับ ศิษย์สองพี่น้องครับก็เป็นทีมงานที่ทางด้านของศิษย์สองพี่น้องดูแลอยู่ซึ่งอยู่ในรุ่นเดียวกันกับธนัญชัยด้วยพิกัดเดียวกันแต่คนละกลุ่มครับน่าสนใจว่าถ้าเกิดเข้ารอบไปเนี่ยเจอกันนี่จะทำยังไงครับก็ได้คิดแล้วก็สงสัยนะเดี๋ยวรอดูต่อไปนะครับไปต่อกันที่คู่ที่ห้าของรายการครับฤทธิ์เทวดาเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับตัวเต็งผมวางให้เป็นอันดับสองของทัวร์นาเมนต์แล้วกันครับอันดับหนึ่งให้แดเนียลไปครับนักชกจากเมืองสร้างสุรินทร์ครับเจอกับเพชรใหม่สขทวีเล็กวัฒนาครับจากชุมพรครับพิกัดหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ปอนด์ครับ วางแข้งซ้ายยกแรกนี่มาหนักเลยครับอาวุธของเทวดาเดินดินกินส้มตำครับนี่ครับ วันนี้เนี่ยสายหนักๆหมัดซ้ายเตะซ้ายครับหมัดขวาโอ้โหออกเป็นชุดครับ หนักๆเลยครับนี่ครับ โดนแล้วก็มีสะดุ้งเหมือนกันครับดูครับเพชรใหม่รอดไม่รอดมีศอกกลับด้วยครับนี่ แหมไม่ธรรมดาครับ พยายามจะโต้เหมือนกันครับทางด้านของเพชรใหม่ครับหลายคนบอกไม่น่าจะครบยกครับแต่แหมต่อยไปต่อยมานี่ก็แก ประคับประคองเกมจนเจียนจนครบยกจนได้เลยครับนี่ครับ ฤทธิ์เทวดา หนึ่งสอง คะแนนนำโด่งครับชนะทุกยกสิบเก้าครับ เอาสู่เกมช่วงยกสามก็เริ่มผ่อนเกมเริ่มเซฟร่างกายครับ แต่ว่าโดนหวดก้านคอไปเหมือนกันครับอย่าทำเป็นเล่นนะเทวดาเดินดินอาจจะได้เดินบนสังเวียนแบบไม่เถียงก็ได้ครับนี่ครับอะไรคือไม่เถียง <laughs> เดินบ่ตรงนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเซ่ให้ได้ถือกำปั้นเขาเมาหานะช่วงไปปลายยกแล้วครับ จุดจุดจุดบุญน่ะโชว์สเต็ปขาบุญนี่แต่คิ้วกินบะพ้าวเว้ย <laughs> โอ้โห ขาเป็นตั๊กแตนเลยครับ นี่ครับช่วงปลายยกสุดท้ายหมดยกครบจนได้ครับไม่มีนับไม่มีน็อกเกิดขึ้นเลยครับก็เป็นฤทธิ์เทวดาเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ ชนะคะแนนไปขาดร้อยเลยครับสามสิบ ยี่สิบเจ็ดทั้งสามเสียงครับเก็บแต้มเพิ่มอีกสามแต้มรวมเป็นเก้าแต้มครับรั้งอันดับหนึ่งของกลุ่มแล้วก็ลอยลำเข้ารอบต่อไปอย่างแน่นอนแล้วครับเสียโปนก็ปรบมือให้เลยครับก็เป็นบทสรุปผลการแข่งขันศึก RWS ครับวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมานะครับขอบคุณทุกการรับชมครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ครับอยากให้กำลังใจแล้วก็สนับสนุนค่าน้ำมันให้ผมได้ไปถ่ายคลิปแบบนี้มาให้ดูเรื่อยๆนะครับก็สามารถที่จะกดปุ่มรูปหัวใจที่อยู่ใต้คลิปนะครับที่เขียนว่าขอบคุณหรือว่า Super Thanks แล้วก็ใส่ยอดน้ำใจกดส่งมาได้เลยนะครับขอบพระคุณล่วงหน้าก็แล้วกันนะครับแฟนๆครับก็สนับสนุนครับเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปก็แล้วกันนะครับ ติดตามการรายงานผลมวยได้ใหม่ในคลิปต่อไปครับแฟนๆครับผมบีมรีพอร์ตลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ